อันตรายไหมนะ ต้องนั่งกลางก็ได้ เพราะเดี๋ยวเขาไปอีกห้าคน
อืม
โอ้ย โอ้ยเสียวไหม
สะพานไม้ไผ่ Let's go
เอ้ย
นี่คือที่พักของเราผาฮี้วัลเล่
นี่แหลม
เฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ยดิ
ชี้
โอ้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 
เรากำลังจะไปชุมชน
โอ้ย มันมีถือดีๆนะคะเด้อ โอ้โห
skill เล็กน้อย skill เล็กน้อย
สุด
ต้องมีการวอลเขามีวอลในรถนะ
เออ
เมื่อกี้ต้องวอลบอกกัน
แต่วอเอาจริงนะตอนขับก็ไม่ทันนะมัวแต่มากด ถ้าแบบ
เขาคงชินนะ
เออเขาก็คงต้องรู้ทาง
ต้องรู้ระบบการ
อ๋ออันนี้เขารอคนห้าคนใช่ไหม
รอบ้านนี้ไงรอบ้านนี้ห้า
โรงแรมนี้อะ
ไม่รู้
นี่ปะที่ลองอยู่นี่ปะ
ไม่รู้ ไม่แต่พูดถึงทำไมเขาทำที่นั่งสูงใช่ไหมคือเขาอยากชอบแบบคนชอบดู
ไม่ถ้าทำข้างล่างจะไปวางตรงไหนอะเปิ้ล
เขาพลาดเขาพลาด
พลาดมันลำบากเปิ้ลนึกออกไหมจะไปเจาะนี่เหรอ
เออเจาะตัวถังอ่ะ
เออ ไม่ได้ก็ของนี่
อ่ะทำได้ทำได้ก็ทำแบบเป็นตัว U ตัวอย่างเงี้ยตัว L
ใช่เขาก็ทำกัน
แต่ว่ามันมองไม่เห็น
มันรับน้ำหนัก
ใช่ก็คงแบบเพื่ออย่างนี้
ไม่ดีกว่านึกออกไหมแกดูอันนี้มันง่าย
ก็คือเพื่อมองทางอย่างนี้
โหนี่ชิลนะเนี่ยมีความม่านมีความม่าน ม่านสลวย
ม่านประเพณี
ม่านแบบปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บเหมือนหนังจีนเลย อ้าว มาแล้ว
กรี๊ดกรี๊ด
ซิ่งซิ่ง
บ๊ายบาย
แบบรู้สึกผิดเลยอะ
ก็ต้องออกมาละ
เนี่ยมีน้องมานั่งด้วย
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เกาะแน่น ๆ นะครับ นี่ฟืนสำหรับฤดูหนาว สมัยนี้คงใช้เตาแก๊สแล้วแหละ
มันออกดำหมดเลยนะเมื่อวานก็เห็นที่เขาบดมันดำดำ
เขาเผา
เออเผาเป็นถ่านไว้ก่อน
ถ่านไง
ใช้ง่าย เดี๋ยวนี้ใช้แก๊สหมดแล้วมั้ง
เขาน่าจะยังมีฟืนแหละ
โอ้โห วิวนี้แม่ โอ้โหแหลมแหลม
จุดกางเต็นท์นะ อ๋อมันเข้าไปข้างในเป็นป่า
เข้าไปในป่า
สะพานไม้คือข้ามไปไหนอะ
ชื่อเขาไหม ชื่อสวนก็อาจจะมีสะพาน
ชื่อสะพานไม้เฉย
ไม่นะ นี่กาแฟไร่กาแฟไร่กาแฟ
ๆอุ้ยสีนี้เย็น
นี่คือทำถนนได้แบบเรียบดีนะ
แต่นี่สวนไม่ได้เลยนะเนี่ย
เออไม่ได้ไม่ได้
จริง ต้องวอต้องวอบอก
เอออันนี้อาจจะต้องวอ นี่เป็นไร่นะ
ไร่กาแฟ
นี่นะนี่ต้นกาแฟเหรอ
กาแฟเนี่ยเม็ดนะ
อ๋อ
ดูดิลากไฟมา
เออ
ไกลมาก
บางทีเขาจะปลูกกาแฟกับไอตัวเม็ดที่นั่นนะ
โกโก้เหรอ
ไม่ใช่โกโก้ ถั่ว
อ๋อ
แมคคาแมคคา
เออเออเออบ้านนี้ไม่มีแมคคาเชียงรายอะ
มีแมคคาเนี่ยเชียงราย
ไม่เห็นได้กินเลย
เชียงรายนี่แหล่งแมคคาเลยแหละ
ตัวบนนี้อะ
อ๋อคนนี้ต้องถามเขาละ โอ้โห
ดูป่าตรงนั้นดิ
ดูขอบ
แบบมีระวังเด้อระวังเด้อ
ดูแบบต้นสูง
นู่น ล่มล่ม
โอ้เอออ๋ออันนั้นแน่เลย
ล่มมีล่ม มีความร่ม
โอ้โห
ฝนจะตกแล้วกันตรงเนี้ย ถ้าฝนตกแล้วก็ตกไปตัวมัน